ราศีใดครับดวงปีหน้านะครับ2568นะครับ มีดวงขยับเรื่องของการอาจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถ ย้ายที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่า ซื้ออสังหานะครับซื้อหรือขายนะครับบางคนแบบ มีที่ทางนะครับบางคนได้มรดกบางคนเรียกว่า จะย้ายนะฮะจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เรียกว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับบางคนก็จะ ตกแต่งต่อเติมนะครับเพราะว่าย้ายไม่ได้เป็นบ้านอยู่มานานแล้วอยู่ตั้งแต่เกิดนะครับก็จะมีการขยับเรื่องของการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ ต่อเติมบ้านนะฮะต่อด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ครับมีราศีใดบ้างครับที่ มีลุ้นนะเรียกว่ามีลุ้นนะครับเพราะว่า บางคนก็อยากทำแต่ว่า ยังติดติดขัดนะครับแต่แนวโน้มมันจะมีกระแสแรงมากในการที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านการที่อยู่อาศัยนะครับ ราศีแรกครับคือ ราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกครับ ดาวที่เกี่ยวข้องเรื่องของที่อยู่อาศัยเด่นมาก โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่กลางปี68เป็นต้นไปนะครับดาวราหูเขาย้ายนะครับไปอยู่ในตำแหน่งพันธุหรือบ้านและครอบครัวนะครับ จริงๆดวงตำแหน่ง พันธุเนี่ย ถ้าอะไรมาอยู่นะครับมันจะมีกิจกรรมสิ่งนั้นแต่ราหูเนี่ยมันแปลกอย่างพอเข้าไปอยู่ในตำแหน่งบ้านและครอบครัวนะครับ มันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่เป็นประจำนะครับหรืออาจจะตกแต่งต่อเติมมี ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับบางคน ย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็ได้นะครับคือไม่ได้ซื้อยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับคนเราไม่ได้ไปซื้อบ้านรถได้ทุกปีถูกไหมครับแต่อย่างน้อย ก็ให้รู้ว่าคนราศีพิจิกนะครับ มันมีแนวโน้มนะฮะที่จะขยับขยาย เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับ บางคนทำเรื่องกู้นะฮะก็มีเกณฑ์ผ่านจริงๆการที่จะดูดวงเรื่องของที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับมันต้องมีดาวหลายแบบนะครับ มันต้องดูเรื่องของดาวความมั่นคงของเงินด้วยนะไม่ใช่ดูแต่ ตำแหน่งที่อยู่อาศัยอย่างนี้นะครับมันต้องดูตำแหน่งความมั่นคงของเงินด้วยแล้วก็ต้องดูเรื่องของ มีครอบครัวนะครับหรือว่า เรียกว่าความมั่นคงของครอบครัวนะครับบางทีมันก็ช่วยเสริมนะครับแล้วก็มันก็ดูเรื่องของ ดาวเกี่ยวอาชีพเสริมนะครับคือมันต้องดูหลากหลายแบบนะครับแต่เนี้ยผมสรุปไปฟัง ว่าชาวราศีพิจิกนะครับ เนี่ยจะมีความมั่นคงในเรื่องของเงิน แล้วก็ในเรื่องของงานหรืองานพิเศษงาน เรียกว่างาน จ็อบพิเศษนะครับบางทีไม่ได้ทำงานประจำอย่างเดียวมีงานพิเศษและงานพิเศษไม่ใช่ว่าต้องทำไปตลอดนะครับบางทีแบบมีคนจ้างนะครับนานๆทีได้หรือว่ามีคนจ้างถี่ขึ้นนะครับ แสดงว่าแนวโน้มหลายๆอย่างของปี2568นะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ย ดวงมันขยับหลายเรื่องนะฮะ และอีกหนึ่งเรื่องที่บอกเนี่ยก็คือเรื่องนี้นะครับถ้าใครที่ตั้งใจหรือต้องการที่จะ ซื้อบ้านตกแต่งบ้าน ย้ายนะครับย้ายที่อยู่ก็ได้นะฮะบางคนไม่ซื้อครับเพียงแต่ว่าสมมติอยู่ ห้องเช่านะครับแล้วจะย้ายจาก ห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งนะครับห้องเช่าบ้านเช่าอะไรแล้วแต่นะครับว่าไปนะฮะยุคปัจจุบันนี้ เรียกว่า บางคนวัยรุ่นไม่ค่อยอยากจะซื้อบ้านนะฮะอยากจะเช่าแทนนะครับ มันเหมือนกับคนซื้อน้อยลงนะฮะเขาไม่อยากเอาเงินก้อนไปลงเขาไม่อยากมีหนี้ไวนะครับแล้วแต่ความคิดนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า ชาวราศีพิจิกครับ ดวงเรื่องของที่อยู่อาศัยขยับนะฮะ จะมากจะน้อยบางคนนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ ก็อาจจะมีสมาชิกเพิ่มนะคนในบ้านมีเบบีนะครับ แล้วก็บางคนก็เป็นสมาชิกเรียกว่าครอบครัวใหญ่ บางคนก็ย้ายออกนะครับจากทะเบียนบ้านของเรานะครับนี่ครับมีการโยกย้ายปรับขยับ ครั้งใหญ่แน่นอนนะครับต้องครั้งใหญ่นะไม่ใช่แบบ ซื้อ ทีวีเข้าบ้านเครื่องนึงนะฮะจบละปีนี้นะครับไม่ใช่ครับมันมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะโอเคเนาะแปลว่าถ้าใครที่มีความมุ่งหมายตั้งใจ อยากจะขยับขยายนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของ บ้านรถตกแต่งต่อเติมขายก็เกี่ยวนะฮะเผื่อเพื่อนตั้งใจมาตั้งนานแล้วอยากจะขายที่ทางนะครับ รู้สึกว่าบางทีบางขายมาตั้งนานแล้วแต่ทำไมยัง ขายไม่ได้สักทีนะครับนี่ครับก็ลองดูนะฮะ จริงๆก็มีโอกาสปรับขยับ เรื่องของราคาบางก็ได้นะฮะหรือว่าจะหา บริษัทมาช่วยขายแล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่ดวงนะดวงบางคนเนี่ยขายตรงดีนะครับคือ ขายคุยตรงกับเราเลยก็ดีนะครับหรือดวงบางคนอาจจะต้องมีเรื่องของ บริษัทช่วยขายนะครับแล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่ามีการปรับขยับแน่ๆ เรื่องของที่อยู่อาศัยของปี2568นะครับโอเคครับ ราศีต่อมาครับราศีที่2ครับคือเรียกว่าเป็นราศีที่เด่นเหมือนกันนะฮะ ราศีมีนครับ คราวนี้ราศีมีนนะครับ มันมีตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยดาวราหูโคจรทับนะครับ เมื่อไหร่ที่ดาวราหูโคจรทับแล้วเขา ทับเรานะครับ ไปจนถึงเดือนพฤษภาปีหน้านู่นเลยนะครับก็คือปี68พอดีนะครับ มันมีนัยยะอย่างหนึ่งคือ ชาวราศี มีนนะครับดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวนะครับจะโคจรไปอยู่ตำแหน่งพันธุคือบ้าน ดาวพฤหัสคือการขยายหรือว่าเป็นการพอกพูนนะครับดาวพฤหัสทับตอนนั้นน้ำหนักตัวเพิ่ม ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งเงินทองมีเงินเพิ่ม ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งแฟนมีคนเข้ามาเฉยเลยนะฮะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่ง บ้านและครอบครัวนะครับ มันเป็นได้หลายนัยยะ แต่สิ่งที่ให้เป็นข้อสังเกตนะครับ บางคน ตั้งใจจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโด บางคนตั้งใจขายเพื่อแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะครับก็คือก็มีเกณฑ์ได้เงิน จากเรื่องของอสังหาริยานพาหนะนะครับ จริงๆมันดูได้2แบบ คือบ้านแล้วก็รถนะครับบางคนจะตั้งใจนะครับอยากจะ ซื้อบ้านขายบ้านซื้อรถขายรถนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันเด่นฉะนั้น ชาวราศีมีนครับดาวพฤหัสดาวประจำตัว กำลังจะโคจรช่วงปีหน้านะครับขยับไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับอสังหานะฮะ บางคน มีที่อยู่ นะครับแล้วจะสร้างบ้านนะครับมีที่ อยู่ของตัวเองนะครับก็จะสร้างบ้านบนพื้นที่ตัวเองนะครับเยอะมากนะฮะในช่วงปี2568นะครับที่มีการขยับ อย่างใดอย่างหนึ่งเรื่องบ้านนะครับ ตกแต่งต่อเติมกันซ่อมบ้านสักทีกันนะฮะบางคนบอกโอ้โห บ้าน เหมือนกับไม่ได้ซ่อมมานานนะฮะน้ำหยดน้ำรั่วซึมหลังคามีปัญหาผนังแตกร้าวนะครับพื้นทรุดอะไรก็ตามนะครับบางทีมันถึงจุดที่ทำสักทีหนึ่งนะครับนี่ครับ2568จังหวะดาวมันได้ ถ้าทำได้จะได้ คนเก่งๆหรือผู้รับเหมาที่ฝีมือนะเพราะจังหวะดาวมันสวยนะครับ ฉะนั้นถ้าลองดูนะครับเผื่อว่าใครที่ตั้งใจ อยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านหรือรถนะครับ จังหวะดาวมา มันจะมีโอกาส ได้มีเงินทุนนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่โอกาสนะฮะเงินทุนก็ได้ด้วยครับ มีโอกาสได้เงิน แล้วก็เรื่องงานนะครับมันมีความมั่นคงขึ้นนะฮะดาวการงานคนราศีมีน คือดาวพฤหัส และช่วงปีหน้าครับดาวพฤหัสโคจรก็เรียกว่าโคจรเป็น4แก่จุดเกิดนะฮะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวพันกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย มีการขยับขยายตกแต่งต่อเติม หรือมีไอเดียนะครับบางที มันก็มีแบบนะครับคือเราไม่ได้ทำอะไร แต่แฟนเรานะครับ เขาอยากทำนะฮะก็ได้นะฮะก็เรียกว่ามันมี สุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านก็คือเป็นคู่กัน เราไม่ได้ทำแต่ดวงแฟนทำมันก็ปรากฏที่ดวงเรา มันมีการขยับขยาย เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะครับมีการขยับขยาย เรื่องของ รถนะครับแล้วแต่ว่าบางคนจะ ขายเพื่อที่จะไปซื้อใหม่ บางคนไม่มีเลยครับก็จะซื้อเลยนะครับจะเป็นมือสองมือหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ยุคปัจจุบันราคามันค่อนข้างสวิงนะ ราคามือสองช่วงหลังๆก็ลดลงเยอะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนนี่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็ต้องดูเห็นอย่างหนึ่งคือ ดวงการงาน มันเด่นนะครับ มันต้องมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตไม่ใช่ว่า ดวงงานก็ไม่ดีดวงเงินก็ไม่ดี ดวงความรักก็ไม่ดีดวงอะไรไม่ดีสักอย่างหนึ่ง มันจะมาซื้อบ้านได้ไงถูกไหมครับบางทีมันก็ต้องมีเงื่อนไของค์ประกอบอื่นๆแต่อันเนี้ย ของราศีมีนครับมองเห็นแล้วว่ามีการขยับเรื่องของ เงินเรื่องของงานนะครับแล้วก็ มีคนเมตตานะครับเผลอๆนะเพื่อนๆนะลองดูนะครับอาจจะมีเงินจากผู้ใหญ่ ช่วยบางส่วนด้วยอันนี้ก็ดีนะครับ บางทีคุณพ่อคุณแม่ บางท่านนะครับที่ ยังพอจะเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะครับ บางทีท่านก็อาจจะให้เงินสักก้อนนึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นวาสนาคงไม่ได้เจอทุกคนนะแต่อย่างน้อยไอ้สิ่งที่จะเจอ ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัย การขยับปรับเปลี่ยนนะครับบ้านรถ ที่ดิน บางคนอยากซื้อที่นะฮะคือมีไอเดียอยากซื้อที่ข้างบ้าน หรือมีคนเอา มาจำนำจำนองอะไรก็แล้วแต่นะครับคือถ้าอะไรที่เกี่ยวพันกับบ้านรถ ที่อยู่อาศัย มันสามารถขยับต่อเนื่องได้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ คิดปุ๊บแล้วก็ทำได้เลยนะฮะ มันก็ต้องมีเรื่องการถ้าจะทำเรื่องกู้ ก็ต้องเตรียมเอกสารหรือว่า มี อะไรต่างๆหลายๆนะครับแล้วถึงกว่าจะทำได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆครับก็ยากแหละแต่ว่ามันมีเกณฑ์สำเร็จนะครับฉะนั้นใครที่ตั้งใจ อยากทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้าน หรือที่อยู่อาศัยอยู่แล้วนะครับก็ปรับขยับแล้วก็ลองเตรียมหาข้อมูลหรือเตรียมเอกสาร หรือเตรียมสะสมตังค์ เตรียมฟอร์มเรื่องกู้นะครับก็จะสำเร็จนะครับโอเคนะ ต่อมาครับ ราศี สุดท้ายครับ ราศี เมษครับต้องบอกคนราศีเมษครับ เป็นหนึ่งในราศีที่ ดวงที่อยู่อาศัยค่อนข้างเด่นนะ คือมันมีดาวแห่งการขยับต้องบอกว่าช่วง ไม่ใช่ช่วงต้นปีนะครับจะอยู่ช่วงกลางถึงปลายปีนะครับของคนราศีเมษที่จะปรับขยับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ทีนี้มันมีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับคือในดวงของราศีเมษเนี่ย ดาวพฤหัสนะฮะ ช่วงกลางถึงปลายเนี่ยเขาจะโคจรไปอยู่ตำแหน่งพันธุ มันก็เป็นการขยับขยายนะครับพันธุคือบ้านที่ดินหรือที่อยู่อาศัยที่เราต้องการนะครับ คือมันมีข้อสังเกตอย่างครับว่าตั้งแต่ปี2567นะครับคนราศีเมษพยายามตั้งใจจะขยับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับมา เรียกว่าหลายรอบนะครับหรือว่าพยายามนะครับอาจจะ อยากจะย้ายนะครับอยากจะหาหรือกำลังหานะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะ มันมีโอกาสจะสำเร็จในช่วงปีหน้ามากกว่านะครับฉะนั้นถ้าใครที่ปีนี้ พยายามแล้วยังไม่สำเร็จนะครับ อดทนอีกรอบนึงนะครับก็คือปีหน้าครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของ ขายที่ได้นี่หรือ เรียกว่าย้ายบ้านก็ได้เลยครับหรือบางทีเช่าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่างบยังไม่พอแต่แบบ เบื่อที่เดิมนะครับหรือว่าไม่สะดวกที่เดิมนะครับบางทีย้ายตามแฟนย้ายตามครอบครัว เรียกว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกิดแรงกระเพื่อมแน่นอนนะครับในช่วงปี68ทีนี้ มันมีข้อสำคัญข้อในบางทีบางคน ได้มรดกก็มีนะครับ แต่เก็บให้อยู่นะ เพราะว่าดูในช่วงปี2568นะครับมันมีเงินเข้าแน่ๆนะครับอาจจะเป็นเงินก้อนเนี่ยจะได้ปีนี้นะฮะแต่ว่าเงินที่ได้นะครับ มันจะมีเหตุให้ต้อง ถูกทอนถูกตัดถูกซอยออกไปนะครับไวมากฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าพอมีเงินเข้านะครับ บางคนต้องมีเงินไปดาว หรือจะไป วางมัดจำอะไรก็ตามนะครับ สะสมได้ก้อนนี้เมื่อไหร่นะครับเก็บให้ดีเก็บให้นานนะครับแล้วก็ให้มั่นคงจริงๆเพราะว่าอะไรไหมฮะ มันเหมือนกับดวง มีรอยรั่วทางการเงินนะครับคือไม่ใช่ มีใครลักขโมยนะฮะเพียงแต่ว่าพอเงินมาพอกพูนถึงจุดหนึ่งปุ๊บ มันมักจะมีเหตุปัจจัยที่แบบด่วนฉับพลัน คาดไม่ถึง ต้องไปใช้เงินก้อนนี้นะครับในการช่วยเหลือใครในการซื้ออะไรในการหมุนโอ้โหทุกรูปแบบนะครับ คือมันทำให้ไอ้เงินที่กำลังจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวหรือก็บ้านหรือรถนะครับ มัน หายไปอย่างไวมากนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นข้อสังเกต คือว่าถ้าใครตั้งใจ จะซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถที่อยู่อาศัยนะครับหรือที่ดินนะฮะ เก็บเงินดีๆแบบตั้งใจสุดๆเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มพอกพูน เหมือนกลิ่น มันกลิ่นเงินนะฮะมันไกลไปไกล แล้วมันจะมีคนมาเอานะครับหรือหาวิธีเอาเงินจากเราไปได้นะครับโอเคเนาะแต่ที่สำคัญครับบางคนจะตกแต่งต่อเติมบ้านเฉยๆก็ได้นะฮะเพราะว่า บ้านมั่นคงแล้วนะครับไม่อยากไปไหนแล้ว ก็อยากจะทำอะไรบ้านแต่ว่า กลัวงบไม่มา กลัวเงินที่มีเอาไปใช้แล้วมันจะ ช็อตนะครับก็ให้ความสบายใจได้ว่าสามารถทำได้นะครับ คือถ้าอยากจะปรับบ้านนะฮะแล้วพอจะมีทรัพย์ระดับหนึ่งแล้วแต่กลัวช็อตนะครับ จริงๆมันพอทำได้นะครับลองดู อาจจะลองหาแบบหาอะไรที่หรือหาช่างนะฮะที่พอจะมีฝีมือหน่อยนะครับบางทีก็จะ ลด cost หรือว่า save ราคาบางเรื่องได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อยืนยันได้ว่า พอจะ ลุ้นหรือว่าพอจะใช้นะครับในการทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะครับที่อยู่อาศัย ได้นะครับสำคัญในข้อครับ ในช่วงนี้ครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การได้ซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาเข้าบ้านนะครับ บางคนเนี่ยเป็นของที่แบบชิ้นใหญ่ เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ เรียกว่าบ้านท่านณปัจจุบันนี้นะครับถ้าใครที่ มองรอบบ้านเราหรือมองรอบห้องเรานะครับมีอุปกรณ์มี ทรัพย์สินสิ่งไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวช่วงปีหน้านะครับของมันจะพรึบเลยนะ เดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรไม่รู้ฮะบ้านเนี่ยแทบจะ หาที่เดินไม่ได้เลยครับอารมณ์แบบนี้เลยนะครับฉะนั้น มันก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งว่า มันจะซื้อของบ่อย ในปี2568นะครับเข้าบ้านต้องหักห้ามใจจริงๆนะ บางทีเราไม่ได้ซื้อแต่ ก็คือแฟนเรานะฮะ เดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่มาโอ้โหเดี๋ยวสังเกตดีๆ ช่วงนี้มองรอบห้องรอบบ้านแล้วซะหรือในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรวางเต็มไปหมดนะครับในช่วง ปีหน้านะครับ โอเคเนาะฉะนั้น ถ้าดูบทสรุปนะครับที่แบบเห็นแล้วก็ เด็ดจริงๆก็คือดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านนะครับมีการตกแต่งต่อเติมซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถ มีดวงเกี่ยวกับการอาจจะโยกย้ายนะครับ เช่าที่หนึ่งไปเช่าอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ คือกำลังเงินยังไม่พร้อมที่จะซื้อ ก็กลายเป็นโยกย้ายแทนนะครับ แล้วบางคนก็จะเรียกว่า มีเงินจากผู้ใหญ่มอบให้ช่วยเหลือ หรือมรดก หรือเงินจากการขายที่ทาง เอามาเพื่อที่จะเอาไปขยับขยายอสังหาหรือ บ้านรถที่อื่นนะครับเห็นไหม เป็นปีที่มีการขยับแน่นอนนะครับเรื่องของ ที่พักอาศัยที่อยู่อาคารบ้านรถหรือที่ดินอสังหาของเรานะครับ โอเคครับขอให้โชคดีครับ วางแผนไว้มีเกณฑ์สำเร็จครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะสวัสดีครับ